ครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับเราจะสางขนให้กับน้องไจแอนท์อลาสกัน มาลามิวตัวนี้นะครับขนน้องจะค่อนข้างพันกันเยอะนะแล้วก็จับกันเป็นก้อน ถ้าจะให้ดีนะถ้าจะป้องกันไม่ให้ขนเป็นก้อนเราควรจะแปรงขนให้น้องอย่างทั่วถึงนะครับ ถึง ขนชั้นในเลยนะถ้าเกิด เราต้องแปรงขนให้ถึงขนชั้นในเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดก้อนขนสังกะตังนะครับไม่งั้นมันจะจับกันเป็นก้อน ขนที่ตายแล้วที่ยังไม่หลุดร่วงนะครับมันก็จะจับกันเป็นก้อนอยู่แบบนี้นะทำให้ ขนนี่แน่นไปเลยนะเดี๋ยวเราจะสางขนให้เอาขนที่ตายแล้วออกให้นะครับที่เป็นก้อนสังกะตัง น้องจะมากับอีกตัวหนึ่งนะอันนี้เป็นตัวเมีย น้องมีท้องด้วยนะครับพี่ช่างก็จะทำด้วยความระมัดระวังให้นะ ว่าไงสาวน้อยโอ้หนูมีลูกเหรอคะ น่ารักจุงสาวน้อย โอเคครับเดี๋ยวพี่ช่างทำงานแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องสางขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ พี่ช่างกำลังไถขนที่ใต้ท้องให้น้องนะครับมันจะเห็นเป็นขนที่ตายแล้วที่ยังติดอยู่กับตัวน้องแบบนี้นะเห็นไหมครับ พี่ช่างจะไถเอาขนที่อยู่ใต้ท้องออกให้หมดนะน้องขู่ด้วยนะว่าน้องหวงขา มากจับขาไม่ได้เลยดิ้นแล้วก็หันมากัดพี่ช่างต้องใส่คอล่าไว้นะครับ ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นน้องเป็นไจแอนท์อลาสกันมาลามิวนะครับตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นขนที่ตายแล้วนะพี่ช่างจะตัดแต่งตรงใต้ท้องให้แล้วก็สางขนให้ตรงช่วงข้างบนช่วงตัวนะครับใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นตัดขนให้เสร็จก่อน อาบน้ำสางขนสุนัขทุกขนาดทุกสายพันธุ์นะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับนี่น้องดุนะ <laughs> พี่ช่างขอใส่คอลล่าไว้เพราะน้องหันมางับ เป็นขนที่ตายแล้วแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่ที่อยู่ใต้ท้องทั้งนั้นเลยนะ แป๊บเดียวลูก เดี๋ยวไปดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นยังไง พี่ช่างกำลังสางขนให้กับน้องไจแอนท์อลาสกันนะครับ นี่ตรงนี้ที่พี่ช่างสางแล้วนะเห็นขนไหมครับขนน้องก็จะ เป็นระเบียบนะครับ ส่วนขนที่ยังไม่ได้สางมันก็จะเป็นก้อนแล้วก็พันกันเป็นกระจุกแบบนี้นะหนาแน่นแบบนี้ ถ้าอาบน้ำมันจะไม่สะอาดนะครับเวลาที่มันโดนน้ำมันก็จะแน่นยิ่งขึ้นแล้วก็เกิดเป็นกลิ่นอับนะครับจะเป่าแห้งยากแถมเวลาเป่ามันก็จะมีขนที่ฟุ้งกระจายออกมาเพราะฉะนั้นจะอาบน้ำอลาสกันมาลามิวหรือว่าเป็นพวกไซบีเรียนจะต้องสางขนแบบนี้นะครับสางขนที่เป็นก้อนสังกะตังออกก่อนขนที่ตายแล้วที่สางออกมาแล้วก็ตัดออกมาจากตรงท้องเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับมันจะเป็นขนที่เก็บสะสมความอับชื้นไว้อย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่นอับนะน้องตัวนี้ค่อนข้างดุแล้วก็หวงขานะเป็นไจแอนท์อลาสกันนะครับพี่ช่างต้องใส่คอลล่าป้องกันไว้เพราะน้องหวงขาแล้วก็หันมางับพี่ช่าง พี่ช่างต้องป้องกันไว้ก่อนครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสางขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆพี่ช่างกำลังไถขนที่หูให้กับน้องนะครับ แต่น้องค่อนข้างดิ้นอันนี้ที่ไถออกเนี่ยเพราะว่ามันจะไปปิดบังการถ่ายเทอากาศ แล้วก็ทำให้เกิดการสะสมของขี้หูนะครับทำให้มีขี้หูสะสมแล้วก็เกิดการหมักยีสต์เป็นกลิ่นเหม็นได้นะพี่ช่างจะตัดออกจะมาดูกันว่าตัดแล้วเป็นยังไง นี่พี่ช่างตัดแต่งขนที่ช่องหูให้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเช็ดทำความสะอาดเพื่อไม่ให้มีขี้หูสะสมในช่องหูนะครับ เราตัดแต่งขนที่ช่องหูให้น้องแล้ว เดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำครับ พี่ช่างกำลังอาบน้ำให้กับน้องไจแอนอลาสกันมาลามิวนะครับ น้องจะได้รับการสางขนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ช่างสางเอาขนที่ตายออกเรียบร้อย เราก็จะมาอาบน้ำกันให้สบายตัวนะครับ เราสางขนเพื่อที่จะเอาขนที่พันกันขนที่เป็นก้อนสังกะตังออกนะครับ ไม่งั้นแล้วเวลาที่อาบน้ำมันจะไม่สะอาดนะครับ มันจะเก็บความอับชื้นแล้วก็เกิดกลิ่นอับเกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องได้นะครับ เราก็จะสางขนให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะมาอาบน้ำเราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ สูตรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในการที่จะปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องได้ด้วยนะครับ วิธีการใช้เราก็จะใช้แชมพูผสมกับน้ำนะครับ ให้เข้ากันก่อน เราใช้เป็นแชมพู 1 ส่วนน้ำ10 ส่วนนะครับ ผสมให้เข้ากันแล้วก็หมักไว้บนตัวสุนัขนะครับ ประมาณ 5-10 นาทีต่อรอบนะครับทำ2-3 รอบจนกว่าขนน้องจะสะอาดนะครับ ก็จะช่วยปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ช่วยลดเห็บหมัดได้ด้วยครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 086 640 4443 ครับ หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขน อาบน้ำสางขนกำจัดเห็บหมัดตัดเล็บเช็ดหูนะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์เดียวกัน เรามีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งที่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆ ด้วย อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณครับนวดให้น้องนะ ชมวิวไปก่อนลูก ชมวิวข้างนอกไปก่อน โอเคครับ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วไปเป่าขน จะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้น้องนะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งขนบริเวณช่องหูให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเช็ดทำความสะอาดให้น้องนะครับ เพื่อที่จะเอาสิ่งสกปรกบริเวณใบหูออก เราจะเช็ดทำความสะอาดจากภายนอกก่อนนะครับ แล้วค่อยเช็ดจากด้านในช่องหูนะครับ โอเคครับ อย่าลืมเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1 ครั้งนะครับ เพื่อสุขอนามัยในช่องหูของน้องที่ดีนะครับ แล้วก็พี่ช่างตัดแต่งขนหูให้แล้วจะได้ไม่เก็บสะสมความอับชื้น แล้วก็การระบายอากาศดีขึ้น แล้วก็ไม่สะสมขี้หูในช่องหูด้วยครับ ถ้ามีขี้หูสะสมมากๆ มันจะหมักยีสต์นะครับทำให้เกิดกลิ่นเหม็นเปรี้ยวแล้วก็ระคายเคืองในช่องหูครับ อันนี้ฝากไว้นะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรบขครับ ขอบคุณครับ อันนี้เราจะให้ดูนะครับวิธีการบีบต่อมเหม็น ต่อมเหม็นของน้องก็จะอยู่ตรงระหว่างรูก้นนะครับนี่ครับอยู่สองข้าง <laughs> ของรูก้นนะครับ บีบออกเพื่อว่าให้ลดกลิ่นคาว เวลาที่เราอาบน้ำให้น้องนะครับ ถ้าเราไม่บีบต่อมเหม็นออกเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นคาวติดตัว เพราะว่า กลิ่นของต่อมเหม็นที่เวลาออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นคาวนะครับ ค่อนข้างรุนแรง บางท่านจึงถามว่าทำไมอาบน้ำน้องแล้วเนี่ยมันถึงได้กลิ่นไม่ค่อยสะอาดสักทีอาจจะลืมบีบต่อมเหม็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าต่อมเหม็นของน้องเนี่ยมันก็เป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวน้องนั่นแหละครับ เวลาที่ น้องปล่อยออกมาตอนที่น้องไปนั่งไป ถูก้นนะครับอยู่จุดไหนน้องก็จะปล่อยต่อมเหม็นออกมานิดนึงเพื่อที่ให้มีกลิ่นของตัวเองอยู่นะครับบ่งบอกถึงว่าความเป็นเจ้าของของน้องเองนั่นเองนะครับ เวลาที่สุนัขเจอกันก็จะดมก้นนี่ก็คือการดมจุดที่ว่ามันมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเองนะครับเดี๋ยวเราจะบีบให้เดี๋ยวเราใช้มือนึงยกหางขึ้นนะครับ แล้วก็มือนึงบีบไล่ออกมาจากก้นน้องนิดเดียวลูกนิดเดียว นิดเดียวครับ นิดเดียว เสร็จละ เห็นไหมครับอันนี้ฮะ ที่เป็นน้ำสี ออกเหลืองนะครับ เหลืองขุ่นๆแบบนี้นะ เป็นต่อมเหม็นที่อยู่ที่ก้นน้องนะครับ เราจะบีบออกให้เพราะว่าถ้ามันสะสมเยอะๆเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นนะครับ ที่เป็นกลิ่นคาวติดตัวน้องมันจะไม่ค่อยสะอาดนะครับ เวลาที่เราอาบน้ำเสร็จแล้ว อันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่อาบน้ำให้สุนัขเองหรือแมวเองก็เช่นกันนะครับ สามารถที่จะบีบต่อมเหม็นได้เช่นกันครับ เสร็จแล้วบีบเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปอาบน้ำให้มันเสร็จแล้วก็ไปเป่าขนกัน
เสร็จแล้วนะคะ น้องหมาไซบีเรียนมาอาบน้ำสางขนนะคะ จากแรก ๆที่มีสังกะตังนะคะ แล้วก็สางออกไปให้หมดเลยนะคะ นางน่ารักมาก friendly มากนะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะรายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะดื้อดิ้นดูกะสะบัดเหวี่ยงวีเรารับหมดนะ มีอะไรคะพี่ช่าง
อันนี้คือที่สางออกมาจากน้องนะคะ
จากตัวนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โห
หนึ่งตัวได้สองตะกร้าเลยค่ะ นี่แน่นๆเลย
เป็นขนอับชื้นนะคะ แล้วก็เหม็นมากๆด้วยนะคะ น้องไปเล่นน้ำเล่นอะไรมานะคะ ต้องระวังด้วยนะ หรือไม่ก็ต้องสางให้น้องนะคะ ไซบีเรียนต้องสางทุกวันนะ ขนน้องแน่น ขนน้องเยอะเด้อ ไม่งั้นจะเป็นขนสังกะตังและอับชื้นและเป็นผื่นแดงผื่นคันใต้ผิวหนังได้นะ เราอาจจะไม่รู้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้นี่ด้วยลูก